สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Punkrasae กลับมาพบกับลุงพันธ์กันอีกเช่นเคยนะครับ บ้านสวนเพชรบุรี คุณกำภูเผยสัมพันธ์ที่แท้จริงกับคุณรัชนีที่น้อยคนจะรู้ หลายคนอาจจะสงสัยว่ากว่าที่ทั้งคู่จะก้าวมาเป็นพิธีกรมือรางวัลในวันนี้ ต้องผ่านอะไรมาบ้างสำหรับคุณกำภูภูริภูวดลหรือโจ้ เป็นชาวอำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา เขาบวชเรียนศึกษาธรรมบาลี ที่สำนักเรียนวัดเกาะตัง อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง จนได้เปรียญธรรม5ประโยค จากนั้นจึงย้ายมาอยู่ที่วัดอรุณราชวราราม และวัดระฆังโฆสิตาราม สำเร็จการศึกษาทางธรรม เปรียญธรรม7ประโยค และปริญญาตรีด้านรัฐศาสตร์บริหารธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอีกด้วย โดยความชื่นชอบในอาชีพสื่อมวลชน แต่เพราะอยู่ในพื้นที่ชนบท ขาดโอกาสทางการศึกษา จึงต้องบวชเป็นสามเณรเพื่อให้ได้เรียนหนังสือ เป็นสามเณรอยู่ 8 ปี และบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์อีก 2 ปี ก่อนสึกออกมาทำงานทางโลก เริ่มต้นทำงานเป็นผู้สื่อข่าวและคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ประมาณ 3-4 ปี กระทั่งปี 2541 พบว่าทำงานออฟฟิศไม่ค่อยรุ่ง พอดีทางอสมท เปิดรับสมัครผู้สื่อข่าว จึงไปสมัครแล้วก็สอบได้ จึงย้ายมาทำงานที่อสมทนะครับ ส่วนคุณรัชนีสุทธิธรรม เป็นชาวอำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษาปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มทำงานเป็นผู้สื่อข่าวที่หนังสือพิมพ์ จนกระทั่งปี 2540 จึงสมัครใจลาออก ในที่สุดคุณกำภูและรัชนีต่างคนต่างก็มาทำงานที่สำนักข่าวไทยอสมท โดยคุณกำภูอยู่ที่โต๊ะข่าวเศรษฐกิจ ส่วนคุณรัชนีอยู่โต๊ะข่าวไอที พร้อมกันนี้ต่างคนต่างก็ได้จัดรายการวิทยุที่คลื่นข่าวอสมท FM ด้วยนะครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับ คุณสุภชัยเสนอว่าน่าจะมีรายการที่จัดคู่กัน และเรียกคุณกำภูไปคุย คุณกำภูได้เสนอว่าน่าจะเป็นรายการที่จัดคู่กันระหว่างชายและหญิง จะได้เข้าคู่กันและมีลูกเล่นเยอะกว่า จนกระทั่งได้ยินเสียงคุณรัชนีเนี่ยจัดรายการอยู่รายการหนึ่งระหว่างที่ตนเองกำลังขับรถกลับบ้าน คุณกำภูจึงโทรศัพท์ไปชวนคุณรัชนีให้มาจัดรายการลูกทุ่งด้วยกัน ด้วยความที่เป็นคนชอบฟังเพลงลูกทุ่งอยู่แล้ว ร้องเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ได้แทบจะทุกเพลง จึงตอบตกลงอย่างไม่ลังเล นอกจากจัดรายการคู่กันแล้ว ทั้งคู่ยังรับงานพิธีกรและงานร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำ โดยมีชื่อวงว่าวงกำภูรัชนีอีกด้วย จุดเริ่มต้นมาจากการที่กำภูรัชนีชวนแฟนคลับไปทำกิจกรรมการกุศล และร้องเพลงให้ความบันเทิงเป็นประจำ จนกระทั่งอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีโปรดิวเซอร์เจ้าของเพลงจึงช่วยแต่งเพลงการกุศลให้นะครับ ส่วนคำถามที่มีคนถามมาบ่อยๆว่า คุณกำภูและคุณรัชนีเนี่ยเป็นแฟนกันหรือไม่ หรือว่าเป็นสามีภรรยากันเนี่ยมันจริงหรือไม่ ก็ต้องขอยืนยันว่าเป็นเพียงบทบาทสมมุติในจอเท่านั้นนะครับ ส่วนนอกจอนั้นเนี่ยฝ่ายชายเขามีครอบครัวแล้ว ภรรยาทำงานธนาคารและบุตรกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์ เพียงแต่ไม่ค่อยมีเวลาได้กลับบ้าน เพราะว่าต้องทุ่มเทกับงานนั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวดีๆ ของพิธีกรคู่ขวัญชื่อดังที่ลุงพันธ์นำมาฝากกันในคลิปนี้ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงพันธ์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ